สวัสดีครับผม โอ้ใจมันลม กัดละครับกัดละโอ้ยเรียบร้อยครับโอ้ยใส่สวย อุ้ยอ้วนตับเลยครับ ปลาหน้านะครับปลาหน้าน้ำท่วม อุ้ยอ้วนตับเลย เห็นแต่เนาะเนี่ยใส่กับอะไรมานำมัน นี่ครับ อ้วนตับเลย สุดยอดครับผมกัดเป็น กบยางบ่าบินนะครับ สภาพไม้เป็นหน้าน้ำท่วมนะครับพูนกัดตกปลาตัวหนึ่ง สุดยอดครับผม